ประตูหลังบ้านเนี่ยเปิดออกเป็นครัวไทยแบบเปิดโล่ง
ครับ ครับ
ต้องทำธรณีประตูหลังไหมคะอาจารย์ ครัวเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของฮวงจุ้ยของบ้านไหมด้วย
คือ ถูกเรื่องใหญ่เลย
อืม
เรื่องใหญ่เลยนะก็คือเรื่องครัวเนี่ยกับเรื่องสุขภาพมันคู่กันถ้าไม่มีเรื่องเกี่ยวกับการกินสุขภาพเราจะไม่ดีเพราะฉะนั้นที่บ้านคือเน้นการกินเหมือนน้องออยที่บ้านเนี่ยเน้นการกินเพราะว่าพื้นต่ำ
ค่ะ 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 ค่ะ
พื้นต่ำเนี่ยมันจะดูแลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเราสุขภาพเนี่ยอิงกับเรื่องการกินกับนอนลงตัวเลย
อืม
เราจะนอนยังไงตื่นมาเราจะสดชื่นอันนี้เขาเรียกว่าถูกหลักแล้วก็ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
นะเรื่องธรณีข้างหลังเนี่ยคือต้องเข้าใจนิดนึงนะหลายๆท่านบอกอาจารย์ทำไมอาจารย์ไม่ค่อยย้ำเลยนะมีธรณีหน้ากับธรณีหลังอาจารย์บางทีอาจารย์บอกมั้งไม่ใช่อาจารย์ไม่บอกนะอาจารย์บอกนะการที่คุณมีธรณีหน้ากับธรณีหลังสิ่งที่คุณจะได้ต่อไปนะคุณจะไม่มีเพื่อนจะไม่มีญาติจะไม่มีพี่น้องเพราะคุณจะไม่เอาใคร
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะจากที่ไหนคะโทรจากที่ไหน
ครับผม
โทรจากที่ไหนคะ
โคราชครับ
โคราช
โคราชบ้านหันหน้าไปทางทิศไหนเอ่ย
ทิศใต้ครับ
อยู่มากี่ปีคะ
1 ปีครับ
1 ปี
เชิญคำถามแรกค่ะ
คำถามแรกถามว่า
ผมอยากจะถามว่าห้องน้ำ step มันต่ำลงประมาณ9 เซนแล้วมันมีอีก step หนึ่งลงไปอีกประมาณ5 เซนนะครับเป็นไรนะครับ
โอ้เยอะเกินไปนี่ทำอย่างนี้มานานหรือยัง
ก็ได้ปีไปแล้วครับ
ปีหนึ่งอ่ะคือที่ได้สิ่งที่ได้ก็คือมีทรัพย์เข้านะแต่มันเยอะเกินไป
ครับ
นะเยอะเกินไปหมายความว่า
ครับ
เวลาเราคุณกินอิ่มแล้วอะแล้วมันอยากจะให้เรากินอีกอะเราก็กินไงหมายความว่าเงินที่ได้มามันเป็นก้อนใหญ่หมดถึงจะมามันไม่มาต่อเนื่องไง
ครับ ครับ อ๋อครับ
เยอะเกินไป
ครับ
ไม่เกิน12 เต็มที่แต่มาตรฐานคือ10
ครับ
เซน นี่คุณเกินไปประมาณ3 เซนโดยประมาณนะเพราะว่า5กับ9 ใช่ไหม14
ครับ
เซน14 เซนเนี่ยเต็มที่ก็ไม่เกิน12 เซนเกินไป2 เซนเอง
ครับ
นะเกินไป2 เซนเองเยอะเกินไปเยอะเกินไป นะ
ครับครับครับ
เอาตรงนี้เราไปเปลี่ยนแปลงดูนะครับเอาข้อที่2 ครับ
ค่ะ
ข้อที่สองผมนอนข้างบนบ้าน
ที่ ครับ
หลังสุด
ครับ
เป็นไรแน่ครับ
อ้าวหลังสุดถ้า
เพราะว่าไม่มีห้องนอนนะครับ
คือหลังสุดหมายความว่าไม่มีพ่อแม่อยู่กับเราใช่ไหม
นั่งอยู่ครับอยู่กันสามคนครอบครัวครับ
อย่างนี้เราไปอยู่หลังสุดถือว่าถูกหลักถูกต้องแล้วนอนตอนนี้นอนหันศีรษะไปทางทิศตะวันออกหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ทำไมถึงนอนทิศตะวันออกอ่ะ
ก็เชื่ออาจารย์นะครับ
อ๋อเชื่ออาจารย์ถูกต้องเลยนะแล้วคุณเวลานอนบนเตียงเนี่ยคุณนอนซ้ายแฟนนอนขวาหรือเปล่าครับ
นอนคนละห้องครับ
อ่ะ
อ้าวทำไมนอนคนละห้องล่ะ
ผมนอนโกนครับ
อ๋อนอนกลนอันนั้นคือปัญหาเลยถามว่าหลายๆคนสงสัยไหมว่าอาจารย์นอนกลนหรือเปล่า ถ้าอายุเยอะมันเป็นเรื่องปกติ
เอา ไม่ทราบครับ
เรื่องธรรมชาติค่ะ
เป็นเรื่องปกติไม่ใช่น่ารังเกียจตรงไหนเลยอาจารย์จะบอกนะคนนอนกลนนะคนมีเลอคนมีการผายลมมันแปลกตรงไหนอาจารย์ถามดู
อา <laughs> ถ้าไม่มีนี่สิแปลก <chuckles>
ถ้าคุณคำว่าเป็นคนอยู่อ่ะมันต้องเกิดเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
อย่ามาองค์มาอายโอ้อาจารย์นอนกลนกลัวอาจารย์ก็นอนกลนอาจารย์ไม่เห็นจะต้องอายเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นถือว่าเราเป็นญาติกันเราเป็นพี่น้องกันบอกตรงๆ
อืม ค่ะ
อาจารย์ผมแยกห้องนอนนะเนื่องจากผมนอนกลนแต่ผมไปนอนห้องข้างหลังกลายเป็นทุกวันเนี้ยแฟนนอนหน้าเลยใช่ไหมครับ
อา ค่ะ
ครับ
แฟนนอนหน้าลูกก็นอนหน้ากลายเป็นทุกวันเนี้ยต้องฟังคนเดียวอ่ะเพราะคุณอยู่ในตำแหน่งใหญ่ที่สุดไง
ครับ ครับ
เราคุมเลยถูกต้องและดีเลยไม่ผิดไม่ผิดเนี่ย
ครับ ครับ ครับผม
สาเหตุนะแค่ว่า
ครับ
<chuckles>
อยากจะทะเลาะกันเพราะว่าคุณนอนกลน
ครับ
อื
นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อาจารย์ด้วยนะ
ม ค่ะ
ครับครับขอบคุณอาจารย์มากนะครับ
นะคะ ค่ะขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับขอบคุณครั
ครับ
ะ
บ